แห่งสายแห่งตกหนักขึ้นเรื่อยเนาะ <laughs> แต่มันแห้ง แต่เช้าแบบนี้ย้าน บ่มีข้าวฉันอยู่ พระ <coughs> เสียงดังขึ้นเรื่อย เสียงดังขึ้นเรื่อยแหละ <coughs> โอ้ ปีนี้ตั้งแต่เขาว่า เข้าหน้าฝนมานี่ ฝนบ่ทันหยุดจักเทื่อก็ว่าได้เนาะ ฝนตกจั่งซี้แล้วล่ะครั้งพุทธกาล สงฆ์สาวกเพิ่นเข้าไปหลบฝนอยู่ ภูตาคาศาลา หลบฝนแล้วก็พิจารณา หยาดฝนพิจารณาเม็ดฝนน่ะนะ ตกมาก็แตกสลายหายไป เม็ดฝน ย่อยออกจากชายคา ลงกระทบพื้นดินก็แตกสลายหายไป เพิ่นก็น้อมมาพิจารณา กาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฝนตกเช้าแล้วบรรลุธรรมกันนะ <laughs> หมู่เฮาน่ะฝนตก ฝนตกคนก็แช่ง ฝนแรงคนก็ด่า <laughs> มนุษย์เฮานี่ห่วย ถ้าบ่ถูกใจมา เทวดาก็บ่ไว้หน้าแล้ว นำโลดน่ะ เพิ่นจื้นเพิ่นเด้ <laughs> จม เปดเปดน่ะ แต่ถ้ามันแรงก็จมอีก หาแนวถูกใจสิเป็นจั่งใดน้อจั่งวะ มันมีอยู่บ่แนวถูกใจคน มนุษย์หูจินๆเนี่ยมันเว้ายากคือหยังตั่ว <coughs> ญาติโยม ฟังอยู่ทางบ้าน เสียงชัดเจนบ่น้อ หลังคา โรงฉันมันเป็นสังกะสีนี่ล่ะ เสียงฝนดังรบกวนแปะแปะและ บอกกันแทบตัวหัวยินเพิ่นนะ <laughs> สิเมื่อจังไดล่ะพวกพระเจ้าสารบ่เศร้า <laughs> ย่านบ่อยู่อยู่เนาะ ฝนตกวันใดก็ย่านบ่อยู่อยู่ว่าเจ้าให้อยู่วัดอยู่ <laughs> แห้งไปเรื่อย <coughs> ฝนดีแต่หัวปี ย่านแต่มันปาหนีไว้นั่นแหล้ว มันย่าม เขากำลังยิงแถว ฝนมันสิปาถิ่มแล้วโอ้ยบ่ได้กินอีกละบาดนี้ <coughs> จังว่าแนะนำอีไผ่ เขากล้าขายเว้ย ปีนี้ เขาสิว่างแนวทำธุรกิจให้ ตกขายหม่องไอ้ปลูกดอกทานตะวันน่ะ ไอ้ปันดีๆแบบตกกล้าซะ หาเงินด่วนๆใส่นะ กล้ามันสิขายดีปีนี้ เพราะว่า คนบ้านเขาว่าท่าน บางคนก็ว่านแล้ว ฝนตกมาท่วมพอดี ท่านเขาเน่าเบิดนะ ตกกล้าขายเบิ่ง หัว สิได้เงินใส่ย้อนเด้ในพรรษานี่ <laughs> มันโอกาสมันบ่มีหลายปานใดเด้ มาคิดเบิ่งว่า ปีใดเขาก็ลงโพสต์ในเฟซในไลน์เห็นบ่ ที่ไหนมีกะมีกล้าขายแน่หม่องไหนมีกล้าขายแน่เห็นบ่ สิไปลกเอาเองไม่ได้มีขายเห็นบ่ ความต้องการของคนกับกล้า ดำหน้านี่ก็ บ่หน่อยเลย เพราะมันบ่ตอบสนองความต้องการของเขานะ ปล่อยผ่านเลยไป บ่คือร้านค้าร้านขายเลย บ่ได้ลูกค้า มาถามหาของในร้านเขายังดูๆเนี่ยเขาเอามาขายเลยเด้ <laughs> แสดงว่าสินค้าประเภทนั้นเป็นสิ่ง ต้องการของลูกค้าแล้วก็เปล่ามาขายโหลดนะ แต่ว่าลองเบิ้ง มองที่ไอ้มันปลูกดอกดาวเรืองนั่นนะ ไถดีๆแล้วกับ ป่องขางมันจักน้อยสูงสำเครื่องแข็งนี่ก็พอแล้ว หว่านกล้าเบิ่งบาง ขายมัดละสิบบาทเด้มันบ่แม่นขายถูกเด้ อืม เดี๋ยวเงินใส่ย้อนสิบมัด มัดกาที่มัดใหญ่ยังพวกกำใหญ่เนี่ยก็สองกำ พวกกำหน่อยก็สามกำ มัดเป็นแรกนั่น เขามาดกเอาเองพร้อม ไม่ได้ยาก ปลูกแนวอื่นก็ยังโอ้ยเจ้าของ ไปดกไปซ้อว่าสันบ่ว่าพักพายบ่ว่าพักข้อมปี ก็บ่เป็นหยังดอกว่าที่ว่าเป็นรายได้รายได้หลักหลักเฮานะตอนนั้นนะผักขายปลูกประจำอยู่แล้ว แต่ว่ากล้านี่มัน มาเป็นบางช่วงซะ จิต พอไปแล้วก็บอกไปเรื่อยๆนะ คือว่าแต่สมัยเด็กๆก็สิบปีสามปีก่อนนี่ จะไปให้ดินเขาฟรีๆนะ ให้หน้า พร้อมกันสามัคคีกัน ขายให้เขาคิวละห้าบาทสิบบาท พอได้เงินใส่นี่แหละ บ่แล้วข่อยก็ย่านได้บ่ได้หน้าเรื่องข่อยก็ย่านได้บ่ได้หน้าเรื่อง ดึงรถเข้าไปเอาดินให้เขาฟรีบาท ผู้เมื่อช่วงหลังมานี่แล้วปีสองปีนี่ได้ขายกันแน่บาท จะวัดดินสิขายหรอบ่มีดินสิขาย กำมาได้ก็ไปขูดเอาได้มันได้เงินก็ไปขูดเอา คนบางคนก็โอดโอยบาดอยากถมบาด <laughs> อยากได้หน้าเรื่อง มองเฮ็ดลงไปมันเรื่องอะจักบ่ได้เข้าหลายปานใดจะคุ้มหรือบ่ ถ้าว่าเจ็บไว้เขาจะไปเอาใส่ดิน เขาแก่ รถแมคโครรถดำเขาก็ขนดินไปถมเขาบ่ขาดทุนเด้อ ดินแต่เขาได้ซื้อเขาก็ขายหนาเขาก็ขายแพง เดี๋ยวละแพง อ่ะมองได้เขาได้ซื้อนาดินไปเขาก็ขายเขียวละแพงคิวละแพงสินะ เขาก็บวกขึ้นไปเอาเนี่ย ไปมาบัดหน้าเรื่องมันมีหมองเป่งน้ำไปบานหงเป่งเล่งอยู่ <laughs> คันแท้ว่าซั่น หน้าสิบไร คันแท้ร่วมกันอยู่หันเด้อ จะหาอะไรเหรอคือท่านบักไง ถ้าฝนดีขาดโอ้ยเลิกว่ามันห้องน้ำคนแบบนั้น เกี่ยวยังกับมันนั่นนะ หายังละมาถมบ้านบ่มีแล้ว แต่ก่อนผู้เฒ่าเฮ็ดนาก็จงโพ่นไว้ตัว จงโพ่นไว้กลางหน้าจงโพ่นไว้หัวหน้าจงโพ่นไว้ข้างด้านข้างนี่ ก็จงไว้เฮ็ดหยัง จงไว้อัดกันแท้เนี่ยมันขาด ภูมิปัญญาชาวบ้าน ความ ปรับเจ้าของอยู่ได้กับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ผู้เฒ่าโบราณเฮาเก่งเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ คนเฮา เพราะว่าผู้หญิงผู้ชาย ความอดทนเป็นเลิศความขยันเป็นเลิศ นะ สิ่งนี้แล้วที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ความขยันความอดทน แล้วน่าสิเป็นถามมันอดทน จิตใจมันก็บ่ได้ไปละโมบโลภอะไรของคนเด้มันอดทนหาด้วยหยาดเหยื่อกำลังเจ้าของ มีความเพียรมันก็พอได้กิน ที่ไร่ที่นาเฮามี ปลาในห้วยในหนองพอหากินได้ก็หากินไป นะ หากินได้กินเป็นแล้วหูจักศีลจักธรรมก็ค่อยละค่อยวางออก ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็มาสืบต่อไป ผู้มีบุญญาบารมีสร้างสมมาแต่เก่ามาหูเห็นแล้วก็ละออกทิ้งออกว่า เห็นเป็นบาปกรรมคุณบาปกรรมเป็นโทษเป็นเวรก็หนีออกมาตัว เจ้าอีหยังนะ จังว่าเขาพิจารณา พิจารณาเบิ่งการกระทำเจ้าของนี่ล่ะ เบิ่งหัวใจเฮานี่ล่ะจะไปเบิ่งหัวใจผู้อื่น คนผู้เมื่อเห็นแต่หัวใจผู้อื่นมันก็เลยยาก รู้จักเบิดผู้นั้นคิดจังซั่นรู้จักเบิดผู้นี้คิดจังซี่ คนก็มักไปฟังอยู่เลยล่ะ ผู้วิจารณ์ผู้อื่นน่ะนะ <laughs> มาคิดเบิ่ง คนหากินนำของบ่เห็นตัวตัวผู้เมื่อ คันพระก็ <laughs> หากินนำผี ใส่น้ำฝัน คาดหวังกันแล้วจะสิเอาซ้ำใด รายการ ทีวีต่างๆก็โอ้ย สัมผัสวิญญาณบ้านผีร้อนจังซั่นจังซี่ คนก็มักอ่อนซ่อนเบิ่งจังซั่นในเรื่องม่วนกว่านั้น บอกกับผีบอกกับวิญญาณ บางคนก็ไปแล้ววิญญาณเป็นสัมผัสอ้วกแตกอ้วกแตน หากินจนรวย หากินจนมีเงินหากินน้ำผี หากินน้ำม่วนพวกนี้ วิญญาณพระพุทธเจ้าวันก็บอกเรื่องวิญญาณอยู่ โสตวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ จักขุวิญญาณ วิญญาณตัวหูนะ ตาเห็นจักขุ กตาคืออะไรรูปผ่านมาเห็นรับรู้ด้วยใจหูได้ยินเสียงนั่น โสตวิญญาณหูว่าเป็นเสียง ชิวหาวิญญาณหูว่าเป็นกลิ่นนั่นนะ เป็นอย่างนั้นเด้ ที่มันตัดบอกไว้ เข้ามันเอาวิญญาณมาหากินจนร่ำจนรวยได้พวกจัดรายการทีวีพวกจัดรายการโทรทัศน์เป็นพวก รายการ สัมผัสวิญญาณโอ้ยบอกเป็นระยะคือสัมผัสวิญญาณ หาตัวกินน้ำข้นบาน ไปมองได้ก็ไม่ได้สัมผัสวิญญาณสัมผัสผี โอ้ยอ้วกแตกอ้วกแตน สถานที่นี้แรงมากคนเราไปคนเป็นเสื้อเรียบาด พวกบวชมา ทำตัวเป็น เกจิดังบาดนี้ ห่วยถึงเวลาคนครอบคู่บาดเลยโอ้ ลูกศิษย์ลูกหาบนของขึ้นบาดว่าลำมาเองมางางขึ้นโอ้ย พวก โง่เงาปัญญา เตาตุนเลยว่าจะเป็นผู้โผดเนาะว่าสันดอกที่เคยบอกให้ฟัง มันไปซักกัน ลิงล่มมา กินเหล้ามาเนี่ยของเพิ่นขึ้นปุ๊บแล่นขึ้นต้นสนพุ่นมา มีแค่ใต้ทะเลพุ่น บักซักหนุมานมาก็เอือกปุ้นมาสั่นบานของมันขึ้น โอ้ยของไปจะเป็นว่าหยังมีแต่เขาจะตีหัวเอานะเว้ยว่าซั่นดอก ไม่ว่างตกต้นไม้ตายเลยว่าซั่นดอก ลิงล่มมันขึ้น แล้วว่ามาขึ้นเป็นเราได้อยากหัวเลยเนาะ เรื่องของมันแบบนี้ ตัวมันขึ้นอยู่คู่มือว่าต้องไปหา ลงของลงคาถาของเขาดอก โหดร้ายคือหยังคือหมู่นี่ความโกรธ โมโหโกธานี่มันขึ้นอยู่คุณคู่มือ เป็นข้าเป็นข้าวโอ้ย แย่งขี้ดินขี้ดอนกันนะเด้อเห็นบ่ มีแต่พี่แต่น้องได้ฆ่ากันย้อนขี้ดินมูลมั่งมรดกนั่นได้ มันโกรธขึ้นมาแล้วมันบ่ได้ดังใจมันคุยกัน ตกลงกันบ่ได้ ฟัดกันมาหนึ่งพึ่งเผือดแล้วบาด นี่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นสอนตัวอันตรายให้ระวัง ความละโมบ ความโกรธความหลงมันนี่แหละ ผู้ปฏิบัติมาก็หลงบาดเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดบ่ต่างบ่เฮ็ดบ่คือเพิ่นมันคือจังสิบ่ไปถึงนิพพานคือเพิ่นน่ะนะ ก็เฮ็ดแบบเพิ่นน่ะนะ เว้าไปแล้วเด้อ คนเราพูดจาโผงผางคนไปว่าผู้อื่นน่ะ ทำตัวน่ารักสงบสังวรมันไม่จริงใจมันหลอกเขากินคนนะเพิ่นยังไงเขาเบาหยาบคือเพิ่นสันบ่เนาะ อุปนิสัยของคนมันก็ต่างกันเนาะ เออปฏิบัติกับปฏิบัติไปซะอย่าสิเอาตนไปเปรียบไปเทียบไปตัดสินผู้อื่นต่ออย่าสิเอาความคิดเจ้าของไปตัดสินผู้อื่นต่อมันบ่แม่นทางของผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติมันต้องตัดสินเจ้าของเด้อเอาศีลเอาธรรมให้มันเบ่งบานขึ้นในกายในจิตเจ้าของก็ตัดสินให้เจ้าของพ้นออกจากความคิดอันโสมมที่มันขี่ข้อคมข้อเฮามาอยู่นี่จะพบจักชาติ มันบริหารเฮามาอยู่จังซี่ เห็นจังซั่นได้ผู้ปฏิบัติ เพราะมันเอาไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นบ่แม่นเอาคำบอกไปเปรียบเปยเปรียบแทบทิ่มแทงเขาแต่มันผู้โดยชนคนหยาบหนาด้วยกิเลสหรอก บ่ธรรมะอยู่แต่ว่าบ่ว่างบ่ปรุงในใจเจ้าของเลยนะ เขาเฮ็ดจังได๋ จังสิไปทุกข์ไปเหลือไปร้อนนี่หยังเนาะ เพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นล่ะหลวงปู่เพิ่นว่าเออ มีคนไปฟ้องไปร้องไปเรียนเพิ่นเรื่องผู้ออกไม่ออกผู้นั้นเป็นจังซี่ไม่ออกผู้นี้เป็นเออสร้างเขาเถาะ เพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเท่านั้นเด้อล่ะเพิ่นบ่ได้ว่าหลายเด้อล่ะ สิ่งที่เฮาได้รับอยู่คุมื้อกับสิ่งที่เฮาทำไว้นั่นล่ะแต่มื้อก่อนเดือนก่อนนั่นน่ะ <laughs> ไปเว้าพื้นเขาก็เว้าพื้นเขาคืน มันต่างกันบาดนี้มันยามมาเว้าพื้นเขาเฮาเป็นม่วนบาด ยามเขาเว้าพื้นเฮาเฮาเป็นสั้นเครียดบาดนี้ล่ะเขาคือบ่เศร้าแล้วเนาะ เพิ่นยังว่า เขาได้เฮ็ดอีหยังก็ได้จังซั่นละที่เฮาปฏิบัติมานี่ล่ะเออ มันอาจจะมีวิธี การเดินทางต่างกันเท่านั้นล่ะยังเป็นเสขะบุคคลการประพฤติปฏิบัติถ้ามันบ่ถึงความอดทนบ่ละความเพียรนั่น โอ้ยบ่พอมากก็พอน้อยล่ะแต่สิ่งที่เฮาต้องการน่ะนะ มันเป็นพลังตัว ของมวลมื้อนี้ผู้ยังศึกษายังเล่าเรียนยังเดินทางอยู่ มันก็ต้องมีแนวผลักดันเด้เพิ่นยังว่า สังเวชสลดสังเวชคือจิตมันดีดออก เห็นความทุกข์ความโสมมของกายดีดออกบ่ให้มั่วสุมจิตอยู่ในกายอันโสมมอันทุกข์มวลมื้อนี้ เห็นไปอย่างสันเด้อ หลักการประพฤติปฏิบัติ หมู่เฮานี่ก็เบิ่งที่ละบ่ได้สอนในหมองเด้อหมู่เฮาก็เบิ่งที่ละกายเจ้าของมัน เสื่อมโทรมมันเหม็นมันเน่าส่ำใด พื้นก็คือกันนั่นล่ะ เพิ่นยังว่าฮู้จักเข้าใจกายเฮาผู้เดียวตัวตนเฮาผู้เดียวก็ฮู้จักตัวตนคนทั้งโลก เป็นแบบนี้ บ่ต่างกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นยังเว้าไว้หนึ่งบ่มีสอง กายนี้เปรียบดังกระสอบป่านที่บรรจุเครื่องปฏิกูลโสโครกไว้ข้างใน เดี๋ยวเชือกรัดปากไว้แน่นๆเวลากระสอบป่านมันขาดรูเล็กรูน้อยบานของเน่าของปฏิกูลโสโครกมันทะลักออกมาออกมาทางหูก็ขี้หู ออกมาทางตาก็ขี้ตา ออกมาทางปากก็ขี้แขว ออกมาทาง กายก็ ขี้ไข้เห็นไหม ไม่ว่าเรามีอะไรดีบาดเมื่อไปออกมาโอ้ยเพชรออกมาแล้วโอ้ยสะอาดอีกแล้วมีผู้ใดว่าบ่ ทมน้ำลายเจ้าของเสียมือบางทีเราว่ามันสะอาดของเจ้าของเด้อ แล้วเขาเสียปากอีกก็จะกล้าได้บ่ หลวงพ่อไปฝึกอยู่น้ำมูเพิ่นโอ้ยเฮายำเขาร้อยแปดเทื่อบ่จะยำนับไปนำยำร้อยแปดเทื่อแล้วเพิ่น ค่ายมาใส่มือเจ้าของซะก่อนเด้อบ่ให้กินโลด ค่ายมาพิจารณาอยู่ประมาณสักครึ่งนาทีนี่ละ อ้าวเอาเข้าปากอีกว่าแต่โอ้ยถูกฝึกมาเอาถ้าว่ามันก็ฝึกไปนั่นเขาฝึกเบิ่งมันเป็นปฏิของปฏิกูลโสโครก ฝึกว่าเป็นของสกปรกของสะอาดของปานีตรสชาติอร่อยอาหารม้วนมันนี่แหละเขากินเข้าไปว่ามัน เลือกสรรมาแล้วดีแล้วดีที่สุดแล้วปานีตที่สุดแล้วอร่อยที่สุดแล้ว กินเข้าไป ยามสามารถออกก้อน คาคืบนี่ตัวกรุกรุกรุก โอ้ยคดดงม่วนนี่หัวสวมมันไม่ข้อหานนั่นเรื่องจังไดบาด นั่งเฝ้าอยู่หันทราบมันสีแล้วบางทีเน้นมาได้ก็อดเอาของเจ้าของ ข้อปนั้นแล้ว มันมีอย่างหนาพิศวงมันเนี่ยคนมีแต่คนทั้งโลกมันหลงโง่งมงมง่ายหลง ว่ามันสวยมันงามแย่งชิง เออ แย่งชิงกันอยู่แย่งคู่กันคล้องเห็นบอกคนเทศอยู่นั่นแย่งชิงกันอยู่แย่งคู่กันคล้อง เพราะปานนั้นที่ละแย่งกันอยู่เพราะปานนั้นกินกามเกียรติ หลงอยู่เพราะปานนั้นเดียวเจ้าอย่างแต่ก็มันจังว่าเฮามันหนีออกมาจังซี่โห้ย ธรรมดาบ่ อ้าวพิจารณาเบิ่ง